สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแวนด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดความสนุก ความบันเทิง และต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ยากกว่าการเลิกกัน คือเลิกรู้สึก เลิกคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ทำด้วยกันมา ความผูกพัน บางทีมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ใครที่ไม่ได้อยู่ในจุดนี้ คงไม่เข้าใจ จริงไหม
ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน